สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับช่องที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเหรียญเงินตราต่างประเทศ พร้อมกับอัปเดตหรือแจ้งข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ในราคาของเหรียญเงินตราต่างประเทศที่มีมูลค่าสูงและหายากนะครับ ซึ่งทางทีมงานของช่องเราได้ ไปค้นคว้าหาข้อมูลมาเพื่อนำเสนอให้แก่ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ สำหรับวันนี้นั้นก็จะมีเหรียญที่ หายากอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่มีมูลค่า หลักแสนหรือหลักล้านนะครับ มานำให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านได้รับชมรับฟังกัน เพื่อ เป็นประโยชน์ในการเก็บสะสมหรือว่าหากท่านใดมีเก็บสะสมอยู่ ในปัจจุบันก็สามารถมาเปรียบเทียบกับราคาที่ซื้อขายกันในปัจจุบันได้นะครับ ก็หวังว่าช่องเล็กๆของเราจะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านในการนำเสนอความรู้สาระต่างๆให้ทุกท่านทราบนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจในการกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆสำหรับทีมงานของเราด้วยนะครับ เรามาดูเหรียญเงินตราต่างประเทศที่มีราคายังไม่สูงกันนะครับ สำหรับเหรียญที่ท่านกำลังรับชมรับฟังกันอยู่นี้ก็เป็นเหรียญที่ มีใช้โดยทั่วไปนะครับ มูลค่าก็เท่ากับ ราคาหน้าเหรียญนะครับสำหรับเหรียญนี้ ด้านหน้าและด้านหลังของเหรียญนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า นะครับสำหรับเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่มีขนาดใหญ่นะครับ ขอบด้านข้างก็จะมีการ ลงหรือต่ออักษรไว้ด้านข้างนะครับ ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่มีลักษณะ ไม่เหมือนเหรียญประเทศอื่นๆนะครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ สภาพแบบนี้ก็ราคาอยู่ที่สภาพหน้าเหรียญนะครับ ราคาเหรียญนี้ก็ยังพอหาได้โดยทั่วไปนะครับ ราคายังไม่สูง ซึ่งวันนี้เราก็จะมีเหรียญต่างประเทศ มูลค่าหลักแสนหลักล้านมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังเหมือนเช่นเคยนะครับ นี่ก็เบื้องต้นเรามาดูเหรียญต่างประเทศกันก่อนนะครับ มาดูเหรียญที่สองนะครับ เหรียญที่สองเหรียญนี้ หลายๆท่านก็อาจจะเคยพบเจอที่ไหนมาก่อนนะครับสำหรับเหรียญนี้ ด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ด้านหน้า ซึ่งเหรียญดังกล่าวนี้ เป็นเหรียญปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้า ร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับสำหรับเหรียญนี้ สภาพเหรียญก็ถือว่ามีการใช้งานมาแล้วนะครับ ราคาเหรียญดังกล่าวราคายังไม่สูงนะครับ ราคาก็ ไม่ถึง สองร้อย บาทนะครับ เป็นราคาที่ เท่ากับมูลค่าหน้าเหรียญนะครับ ซึ่ง เหรียญแต่ละเหรียญนั้นจะมีมูลค่าราคาสูงก็ขึ้นอยู่หลายปัจจัยนะครับ สภาพการใช้งานจำนวนที่มีการผลิตจำนวนปีที่สร้างครับ ปีที่มีการสร้างความต้องการของผู้ซื้อและผู้ขายนะครับ หลายๆเหรียญนั้น ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง หลายๆท่านก็ให้เกียรติส่งภาพมาให้ดูนะครับ แต่ละเหรียญนั้นราคาก็ยังไม่สูงนะครับ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราก็มาดูกัน สองเหรียญนะครับ สองเหรียญที่มีมูลค่าราคาสูงหลักแสนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเหรียญที่มีมูลค่าราคาหลักแสนนั้นจะมีลักษณะอย่างไรนะครับ อันนี้ด้านข้างขอบด้านข้างก็ ถือว่า ไม่มีลวดลายอะไรนะครับ เหรียญนี้ยังหาได้ง่ายโดยทั่วไปนะครับ ก็ยัง ไม่เป็นที่ต้องการของนักสะสมเท่าไหร่ เพราะว่ามีจำนวนมากนะครับ ราคามูลค่าก็เท่ากับหน้าเหรียญนะครับ เท่ากับหน้าเหรียญ เดี๋ยวเรามาดูเหรียญที่มีมูลค่าราคาสูงกันนะครับ สำหรับเหรียญที่ท่านกำลังรับชมรับฟังกันอยู่นี้ก็เป็นเหรียญที่มีมูลค่าราคาสูงนะครับ เหรียญนี้ มีการ ผลิต เป็นจำนวนไม่มากนะครับทำให้ ส่งผลให้ราคาเหรียญนั้นมีมูลค่าราคาสูงนะครับ เมื่อกี้ก็เป็นด้านหน้าของเหรียญ ที่ท่านกำลังชมอยู่นี้ก็เป็นด้านหลังของเหรียญนะครับ ด้านหลังของเหรียญซึ่ง ก็มีการออกแบบที่ลงตัวนะครับ สภาพเหรียญแบบนี้ยังไม่มีการใช้งานนะครับ ยังไม่มีการใช้งานก็ส่งผลทำให้ ราคาเหรียญนั้นมีมูลค่าราคาสูงนะครับ ซึ่งเหรียญดังกล่าวก็เป็นที่ต้องการของนักสะสมหลายๆท่านนะครับ เหรียญนี้ก็ได้มีการซื้อขายกันไปเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะครับ ซึ่งราคาผู้ซื้อและผู้ขายที่ได้ตกลงซื้อขายกันอยู่ที่ราคา เก้าแสนหนึ่งหมื่น หนึ่งร้อย ยี่สิบแปด บาทนะครับ สิบห้า สตางค์นะครับสำหรับเหรียญนี้ เก้าแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยยี่สิบแปด บาท สิบห้า สตางค์นะครับ ก็เป็นเหรียญที่ หายากมากๆอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ก็เป็นที่ต้องการของนักสะสมเหรียญหลายๆท่านนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งเหรียญกันนะครับ ว่ามีมูลค่าราคาหลักแสนนั้น เป็นลักษณะเหรียญแบบไหนนะครับ ซึ่งเรามาดูเหรียญที่มีมูลค่า ราคา โดยทั่วไปก่อนนะครับ สำหรับเหรียญที่ท่านกำลังรับชมรับฟังกันอยู่นี้ก็เป็นเหรียญปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด นะครับ เหรียญนี้ก็ดูแปลกหูแปลกตาดีนะครับ สภาพก็ยังคง ไม่สึกกร่อนมากเท่าไหร่นะครับ ด้านหน้าของเหรียญครับ ด้านหน้าของเหรียญ เหรียญในแต่ละประเทศก็จะมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันไปนะครับ แตกต่างกันไป นี่ขอบด้านข้างนะครับ ขอบด้านข้าง มีการ ปั๊มอักษรด้านข้างด้วยนะครับ เป็นเหรียญของประเทศมาเลเซียนะครับสำหรับเหรียญนี้ หลายๆท่านก็ยังไม่เคยพบเจอนะครับ ว่ามีการ ตอกอักษรด้านข้างขอบเหรียญด้วยนะครับ เป็นเหรียญขนาดกลางนะครับ เป็นเหรียญขนาดกลาง ซึ่งราคาก็เท่ากับราคาหน้าเหรียญนะครับ ราคายังไม่ถึงหลักแสนหลักหมื่นนะครับ สำหรับเหรียญนี้ที่ท่านกำลังรับชมรับฟังกันอยู่นี้นะครับ ก็ยังหาได้โดยทั่วไปนะครับสำหรับท่านที่ชื่นชอบสะสมเหรียญต่างๆนะครับ ยังหาได้ง่ายโดยทั่วไป ซึ่งจำนวนเหรียญ ที่ผลิตปีพศที่ผลิตนะครับก็ส่งผลทำให้ราคาเหรียญนั้นมีราคาสูงไปตามลำดับนะครับ สำหรับเหรียญต่อไปนะครับที่ท่านกำลังจะรับชมรับฟังกันต่อไปก็เป็นเหรียญต่างประเทศนะครับที่มีมูลค่าราคา หลักแสนเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังกันว่า เหรียญที่มีมูลค่าราคาหลักแสนนั้นจะเป็นรูปแบบลักษณะอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ สำหรับเหรียญที่มีมูลค่าราคาหลักแสนนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญปีคริสตศักราช หนึ่งพัน แปดร้อย หกสิบหก นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเหรียญที่หายากมากๆอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ที่ท่านกำลังรับชมรับฟังกันอยู่นี้ก็เป็นด้านหน้าของเหรียญนะครับ ด้านหน้าของเหรียญ ซึ่งเป็นเหรียญที่มีการซื้อขายกันไปเมื่อไม่นานมานี้นะครับ ราคาก็ สูงถึง หลักแสนนะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับ ด้านหลังของเหรียญ ซึ่งก็มีการออกแบบที่มีลวดลายแตกต่างกันไป สังเกตผิวเหรียญนะครับ จะเรียบตึง อักษรและ รูปบนพื้นเหรียญนี่จะมีความคมชัดสวยงามนะครับ ไม่มีสภาพการใช้งานก็ส่งผลทำให้ราคาเหรียญนั้นมีมูลค่าราคาสูงนะครับ ซึ่งเหรียญดังกล่าวนี้ได้มีการซื้อขายกันอยู่ที่ราคา เก้าแสนเจ็ดหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาท หกสิบ สตางค์นะครับ เก้าแสนเจ็ดหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาท แปดสิบหก สตางค์ครับ สำหรับเหรียญนี้เหรียญเดียวนะครับ ราคาสูงถึง เก้าแสน กว่าบาทครับ ท่านใดที่พบเจอหรือ มีสะสมอยู่แล้วก็สามารถนำมาเปรียบเทียบดูกันได้นะครับ ซึ่งราคาเหรียญนี้ก็มีแนวโน้มในอนาคตที่จะมีราคาเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับเหรียญดังกล่าวนี้นะครับ ซึ่งปัจจุบันก็มีการซื้อขายกันอยู่ที่ราคา เก้าแสน กว่าบาทนะครับ เก้าแสน กว่าบาท เดี๋ยวเรามาดูเหรียญต่อไปกันนะครับ ว่าจะมี รูปแบบลักษณะอย่างไรนะครับ ซึ่งก็จะมีอีกหนึ่งเหรียญนะครับ เป็นเหรียญสุดท้ายที่ทางเราได้นำมาเสนอให้ทุกท่านรับชมรับฟังกัน ราคาหลักแสนเช่นเดียวกันนะครับ มาดูเหรียญต่อไปนะครับ เหรียญที่ท่านกำลังรับชมรับฟังกันอยู่นี้ก็เป็นเหรียญปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง นะครับ เหรียญนี้มีน้ำหนักเบานะครับ ไม่มีน้ำหนักมาก น้ำหนักเบาด้านหน้าของเหรียญนะครับ ด้านหน้าของเหรียญ ดูกันให้ชัดๆนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเหรียญนี้มีความสวยงาม มีเอกลักษณ์ในตัวนะครับ ซึ่งก็ ในแต่ละประเทศนั้นก็จะออกแบบเหรียญกันมาให้ มีรูปลักษณ์ที่แตกต่างกันไปนะครับ มูลค่าเหรียญนี้ก็เท่ากับหน้าเหรียญนะครับ ยังมีราคาไม่สูงนะครับสำหรับเหรียญนี้ สามารถเก็บสะสมไว้ได้สำหรับท่านที่ชื่นชอบนะครับ เอกลักษณ์ลวดลายบนพื้นเหรียญนะครับ ก็มีกันให้ เก็บสะสมเยอะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งเหรียญซึ่งเป็นเหรียญสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ ที่ มีมูลค่าสูงหลักแสนนะครับ มีมูลค่าสูงหลักแสน ซึ่งหลายๆท่านก็สอบถามมานะครับว่า เหรียญที่มีมูลค่าราคาหลักแสนนั้น เราจะพบเจอได้ที่ไหนครับ ซึ่งปัจจุบันก็ถือว่าพบเจอได้ยากนะครับ เพราะว่าผู้ซื้อ และผู้ขายหลังจากซื้อขายกันแล้วก็เก็บสะสมไว้เก็บไว้อย่างดีนะครับ เพื่อไม่ให้เหรียญนั้นมีสภาพสึกกร่อน ซึ่งอนาคต แน่นอนว่าเหรียญดังกล่าวก็จะมีมูลค่าสูงถึงหลักแสนหลักล้านเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพการเก็บการใช้งานต่างๆนะครับ อย่าให้สึกกร่อนหรือมีรอยขีดข่วนอะไรนะครับ ถ้ามีรอยขีดข่วนหรือสึกกร่อนก็จะทำให้ราคานั้นลดน้อยถอยลงได้นะครับ ซึ่งแนวโน้มเหรียญที่หายากเนี่ยก็จะมี โอกาสหรือแนวโน้มที่ราคานั้นจะวิ่งสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเหรียญในประเทศหรือต่างประเทศนะครับ ก็จะมีแนวโน้มที่สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเหรียญที่มีมูลค่าราคาหลักแสนกันว่าจะมีรูปแบบลักษณะอย่างไรนะครับ ซึ่งวันนี้ ก็นำมาเสนอให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันถึงสามเหรียญด้วยกันนะครับ สำหรับเหรียญนี้นั้นนะครับที่ท่านกำลังรับชมรับฟังกันอยู่นี้ก็เป็นเหรียญปีคริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับ ด้านหน้าของเหรียญนะครับสำหรับเหรียญนี้ Liberty นะครับเป็นเหรียญของสหรัฐอเมริกานะครับถึงแม้จะมีสภาพสึกกร่อนแล้วนะครับบนพื้นเหรียญ หรืออักษรดาวตัวเลขต่างๆจะ มีสภาพการใช้งานไปแล้วนะครับสำหรับเหรียญนี้นั้นก็ยังคงความสวยงามมองผ่าน บนพื้นเหรียญนี้เห็นความสวยงามชัดเจนครับไม่มีการ ที่ว่าจะต้องมีปลอมหรืออะไรกันครับสำหรับเหรียญนี้นั้นเป็นเหรียญแท้แน่นอนครับเพราะว่าลวดลายต่างๆองค์ประกอบต่างๆลงตัวสวยงามทั้งหมดนะครับ มาดูด้านหลังของเหรียญนะครับด้านหลังของเหรียญ มีความสึกกร่อนไปบ้างนะครับแต่ว่า ใครเห็นเหรียญนี้แล้วก็ไม่คาดคิดว่าจะมีราคาสูงถึงหลักแสนนะครับ เหรียญนี้ สูงราคาสูงเท่าไหร่ที่มีการซื้อขายกันไปนะครับ ซึ่งเหรียญนี้เหรียญเดียวนะครับ ก็มีการซื้อขายกันไป เมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี้นะครับ เหรียญนี้นั้นมีมูลค่าราคาที่ซื้อขายกันราคาอยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่นสี่พันสองร้อยหกสิบสี่บาทห้าสิบหกสตางค์นะครับ เหรียญนี้เหรียญเดียวนะครับราคาซื้อขายกันที่ เก้าแสนแปดหมื่นสี่พันสองร้อยหกสิบสี่บาทห้าสิบหกสตางค์นะครับ ก็ ย้อนดูกันได้นะครับด้านหน้าและด้านหลังของเหรียญพบเจอที่ไหนก็ ให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังรับทราบรับรู้ว่าราคานี้เหรียญนี้ สูงถึง เก้าแสนแปดหมื่น กว่าบาทนะครับซึ่งแนวโน้มเหรียญดังกล่าวนี้ก็จะมีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ฝากไว้ให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันสำหรับคลิปนี้นะครับ ทั้งหมดโดยสรุปแล้ววันนี้เราก็มีเหรียญราคาแพงมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันสูงถึงสามเหรียญนะครับแต่ละเหรียญ ราคาสูงถึง เก้าแสน กว่าบาททั้งสามเหรียญเลยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ กับทีมงานของเราด้วยนะครับซึ่งจะค้นคว้าหาข้อมูลและทำคลิปลงให้ทุกคนได้รับฟังรับชมกันในทุกๆวันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านตรวจสอบดูอีกครั้งนะครับว่าแต่ละเหรียญที่เรานำเสนอไปนั้นท่านมีอยู่ที่บ้านหรือเก็บสะสมไว้หรือไม่อย่างไรนะครับเพราะว่าแนวโน้มราคาเหรียญทั้งสามเหรียญดังกล่าวนี้ก็จะมีมูลค่าราคาสูงไปถึงหลักล้านได้ในอนาคตนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังกันในช่องของเรานะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการหาข้อมูลดีๆอันมีประโยชน์แก่ทุกท่านมาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับสวัสดีครับ